ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธร สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2552 เป็นสถานศึกษาประเภทไปกลับ ตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ที่ 8 บ้านศาลาแดง ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร มีเนื้อที่ทั้งหมด 10 ไร่ เปิดรับนักเรียนพิการ 9 ประเภทได้แก่ 1. บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น 2. บุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน 3. บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา 4. บุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ 5. บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ 6. บุคคลที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษา 7. บุคคลที่มีความบกพร่องทางพฤติกรรมหรืออารมณ์ 8. บุคคลออทิสติก 9. บุคคลพิการซ้อน ที่มีอายุตั้งแต่ 0 ถึง 18 ปี ในเขตจังหวัดยโสธรและจังหวัดใกล้เคียง โดยมีวิสัยทัศน์คือ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธร เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาการตามศักยภาพของเด็กพิการ ภายใต้การบริหารงาน โดยใช้สถานศึกษาเป็นฐานอย่างมีระบบ SVM คู่คุณธรรม นำเทคโนโลยี ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธร เน้นหลักการบริหารงานแบบใหม่ โดยใช้สถานศึกษาเป็นฐาน มีการกระจายอำนาจที่มีส่วนร่วม ซึ่งมีโครงสร้างการบริหารงานดังต่อไปนี้ ดร.กำพล ภาภักดี ผู้อำนวยการ นางพิมลพัฒน์ นามแก้ว รองผู้อำนวยการ นายยุทธชัย แก้วพิลา หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นายประถมพงษ์ พืชสิงห์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นายพีรวุฒิ สุมมาศ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ นายคมฉัน เดชจรุน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล ในปัจจุบันมีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 59 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการจำนวน 1 คน รองผู้อำนวยการจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 22 คน พนักงานราชการจำนวน 5 คน ครูผู้ประสานงาน ว.ที่ 10 จำนวน 2 คน ครูผู้สอนเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลจำนวน 1 คน พนักงานธุรการจำนวน 1 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 26 คน ในปีการศึกษา 2565 ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธรมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 202 คน ประกอบด้วย ประเภทรับบริการไปกลับจำนวน 88 คน ประเภทรับบริการหน่วยบริการจำนวน 67 คน ประเภทรับบริการที่บ้านจำนวน 41 คน รายงานผลการดำเนินกิจกรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธร สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ระดับดวงดาวที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2564 1 โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ 3 ดาว ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธรได้สมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ 3 ดาว เมื่อวันที่ 23 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 2 รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพท เอกสารประกอบระดับ 3 ดาว ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธรได้รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพท เรียบร้อยแล้ว 3 มีการดำเนินการยกระดับโดยการจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาวครบทุกข้อ 4 โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธรมีการส่งเสริมให้โรงเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษาทุกประเภทความพิการที่เข้ารับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธรให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องผ่านนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีชีวิตสุขีเด็กดียโสธรประกอบด้วยกิจกรรมที่ 1 กิจกรรมน้ำทำสุขกิจกรรมที่ 2 กิจกรรมดีมีวินัยกิจกรรมที่ 3 กิจกรรมหนูน้อยใฝ่เรียนรู้กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมหนูน้อยพอเพียงและกิจกรรมที่ 5 กิจกรรมหนูน้อยรักถิ่น 5. โรงเรียนคุณธรรมมีแผนการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สวท เพื่อนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนางานด้านคุณธรรม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธรได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม มีแผนการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สวท และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนางานด้านคุณธรรม โดยใช้หลักวงจรการบริหารงานแบบ PDCA 6 โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสาร และอื่นๆ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธร การดำเนินโครงการกิจกรรมตามกรอบโรงเรียนคุณธรรมที่ส่งผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เช่น สถานศึกษา ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และมีการนิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง และมีการเผยแพร่แผนพับประชาสัมพันธ์ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ แอปพลิเคชันต่างๆ เช่น เว็บไซต์ กลุ่มไลน์ กลุ่มไลน์ผู้ปกครองและนักเรียน กลุ่มไลน์สังกัดหน่วยสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษ เป็นต้น 7 โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธรมีการสร้างเครือข่ายโดยครูไปเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนรวมในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 และเขต 2 เพื่อเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมาย ระเบียบคำขอครูการศึกษา สื่อ สิ่งอำนวยความสะดวก และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ประเภทบัญชีขอ อีกทั้งยังเป็นผู้ตรวจ ผู้คัดกรองให้กับนักเรียนที่มีความเสี่ยงในด้านอารมณ์และสติปัญญาของโรงเรียนรวมและองค์กรเอกชนที่เกี่ยวข้อง อาทิ ศูนย์บริการออทิสติกจังหวัดยโสธร และโรงเรียนต่างๆ โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธรได้ดำเนินกิจกรรมตามศักยภาพของเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษระยะแรกเริ่มของศูนย์การศึกษาพิเศษในด้านกิจกรรมผู้นำพัฒนาเยาวชนคุณธรรมในปีการศึกษา 2564 ดังนี้ 1. กิจกรรมวันสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ 2. กิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย 3. กิจกรรมศิลปบำบัด ดนตรี กีฬา และนันทนาการ 9 โรงเรียนมีโครงงานคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธร มีโครงการที่เกี่ยวข้องในด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กพิการ และด้านการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กพิการ ด้านกระบวนการ เทคนิคการจัดการเรียนการสอน ซึ่งได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและส่งเสริมความเป็นไทยของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธรอย่างต่อเนื่อง 10 นักเรียนเป็นผู้นำและผู้นำที่ดีในการจัดกิจกรรมคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมชท ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธรมีการบูรณาการกิจกรรมคุณธรรมในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนโดยครูผู้สอนจะสอดแทรกในกิจกรรมในชั้นเรียนและมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้รู้จักการเป็นผู้นำและผู้นำที่ดีทำกิจกรรมคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมชท 11 นักเรียนเป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายใน หรือองค์กรภายนอกในระดับต่างๆดังนี้ รางวัลหมู่มารยาทงามประเภทนักเรียนกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในระดับสถานศึกษา รางวัลบุคคลที่มีผลการปฏิบัติงานระดับดีเด่นในระดับสถานศึกษา 12 โรงเรียนมีผลงานและนำเสนอผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หรือเผยแพร่ผลงานแก่บุคคล หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ผ่านช่องทางที่หลากหลาย ดังนี้ รางวัลชนะเลิศประเภทการผลิตสื่อนวัตกรรมของเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษาศูนย์การศึกษาพิเศษเครือข่ายที่ 10 ด้านผู้บริหาร ได้แก่ รางวัลทรงคุณค่า สตโอเบกอวอร์ด ดังนี้ 1 รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ด้านบริหารจัดการ 2 รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ด้านวิชาการ 14 โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินตามโครงการด้านคุณธรรมจริยธรรมกิจกรรมด้านคุณธรรม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธรมีโครงการที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กพิการและได้เผยแพร่ผลงานวิชาการในช่องทางต่างๆจำนวน2โครงการ ดังนี้ โครงการส่งเสริมความเป็นไทยของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธร โครงการส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 15 กลุ่มชุมชนชมรมของนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธรมีโครงการที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กพิการ